สวัสดีค่ะ วันนี้แกงเปรอะไข่มดแดงค่ะ ไปดูวิธีแกงกันเลยค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ แกงใส่หน่อไม้ ใส่ผักหลายๆอย่างค่ะ อันนี้คือไข่มดแดงค่ะ วันนี้จะแกงเปรอะ แกงเปรอะหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดออรินจิด้วยค่ะ เห็ด3อย่าง มีฟักทอง มีบวบหอม มีข้าวโพดอ่อน แล้วก็น้ำเต้า แล้วก็ชะอมใบแมงลักค่ะ วันนี้แกงรวมใส่ผักหลายๆอย่างค่ะ เป็นแกงเปรอะ แต่ว่าใส่ไข่มดแดงค่ะ อันนี้คือน้ำย่านางค่ะ ที่จะแกงเปรอะ แกงลาว แกงเปรอะแบบลาวๆใส่น้ำปลาร้า แต่ถ้าเป็นคนไทยแกงนะเขาจะไม่ใส่น้ำปลาร้า หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ต้มนะคะเนี่ย หน่อไม้ที่ต้มเสร็จแล้วเอามาซอยซอยซอยแล้วเอามาแกง อันนี้คือน้ำข้าวเบียร์ด้วยค่ะ แกงลาวแกงอีสานต้องมีน้ำข้าวเบียร์ น้ำจะได้ข้นๆ แกงเปรอะ แกงอีสานแกงลาวบ้านเรา น้ำยานางเขียวอือเลย อันนี้บวบกับเห็ดหูหนูค่ะ ใส่ผักหลายๆอย่าง ปิดท้ายด้วยไข่มดแดงค่ะ นี่แหละความอร่อยมันจะอยู่ตรงนี้แหละ ความอร่อยมันจะอยู่ตรงไข่มดแดงนี่แหละ แกงเปรอะไข่มดแดง เต็มหม้อเลย หอมชะอมใบแมงลัก บ้านอยู่ติดถนนเดี๋ยวก็เสียงนั่นเดี๋ยวก็เสียงนี่เด้อค่ะ ขอโทษขออภัย เสร็จแล้วค่ะ แกงเปรอะไข่มดแดง อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บนัวนัว ชะอมมาลงก็ได้เลยเนาะค่ะ น่ากินน่ารับประทาน เรียบร้อย อร่อยอร่อย หอมหอมค่ะ หอมชะอมใบแมงลัก ค่ะก็สิจบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะ แกงเปรอะไข่มดแดงหรือว่าแกงหน่อไม้นะคะ เป็นแกงเปรอะเนาะค่ะ ใส่ผักหลายๆอย่าง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากช่องไว้คือเก่าเนาะค่ะ คนทุ่งกุลาค่ะ แกงหม้อบักใหญ่เลยค่ะ มื้อนี้แซ่บๆนัวๆนำกันเด้อค่ะ ไปละค่ะ ส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ